สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า คนรอบข้างชอบคุณตรงไหน เรามาดูกันเลย ถามไพ่เลยนะ ว่าคนรอบข้างเขาชอบคุณตรงไหน เก่งอ่ะ คิงไม้ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้จัดการอะไรล่ะ ไม่รอดเงื้อมือคุณไปได้หรอก ความสำเร็จอ่ะ ฉลาดมีไหวพริบ ลงหน้างานเอง คิดเอง ทำเอง พาทำด้วยนะคะ มีเสน่ห์ ใครก็อยากร่วมงานด้วย แต่งตัวนะ จัดเต็มนะว่าเป็นที่ต้องการแล้ว เราได้ร่วมงานอีกต่างหาก ได้เคียงข้างคนอีกต่างหากนะคะ ไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าใกล้เลยงานนี้ เข้าไปช่วยคุณ มีแรงดึงดูด ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย แล้วมีความประสบความสำเร็จมาการันตีด้วยไง อ๋อ ทำงานกับคุณเหรอ ไปดิ ไปดิ อย่างเงี้ย เหมือนจะมาในลักษณะคู่พักรักจำด้วยบ้างด้วยด้วยนะ ขออภัยค่ะ พูดติดๆขัดๆ ทำงานกับคุณแล้วมาแบบแอบมาจิกความรู้ <laughs> จิกบุคลิก จิกการแต่งตัว ถามว่าคุณห่วงไหม ไม่หรอก ถ้ามันจะเกิดประโยชน์ก็เอาไปใช้เลย อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่มีใครแบบสามารถก๊อปคุณได้นะ เพราะคุณเชื่อแบบนั้น <laughs> คุณคือหนึ่งเดียวในจักรวาล <laughs> อา The Magician จะเก่งไปไหนเนี่ย เก่งรอบด้านด้วยนะ แล้วเป็น The Magician ที่มี มีกลิ่นเป็นของตัวเอง มี มีความเป็นขุม มีขุมทรัพย์อะไรบางอย่าง ที่ใครก็ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีทักษะเหมือนคุณนะคะ มันต้องมีทักษะอะไรบางอย่างสิ ที่ทำให้คนรอบข้างเขาพยายามแล้วนะ พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะทำให้ออกมาเหมือนคุณเนี่ย จะเป็นสูตรขนมอะไรต่างๆก็ได้ ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ แต่ทำไมคุณอร่อยกว่า ทำไมของคุณขายได้หมดเร็วจังเลยอ่ะ คุณมีเทคนิคในการพูด คุณมีเทคนิคในการดึงดูด เนี่ย ชอบ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ไม่หวงด้วยนะ อืม ให้ความรู้ผู้คน ให้เขาเอาไปต่อยอด แต่เขาเอาไปต่อยอดผิดๆถูกๆยังไงไม่รู้ว่าสู้คุณไม่ได้เลยอ่ะ แต่คุณก็พยายามจะเค้นนะ อืม พยายามที่จะขนโคก เข็นโคกขึ้นภูเขาอะนะ แต่ไม่ไหวก็คือไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนอื่นไม่ไหวก็ไม่เป็นไร หาเส้นทางอื่นแล้วกัน อืม เป็นผู้ชี้นำผู้ชี้แนะ รู้กลยุทธ์ของผู้คนรู้วิธีดึงดูด รู้วิธีพูดคุยนะคะ เป็นเหมือนกุนซือวางแผนให้ผู้คนก็ได้เหมือนกันนะ เก่ง รู้แค่ว่าเก่งอะ เก่งเฉียบ ไม่ถือตัว สามถ้วย ดูน่ารักดีนะ จ้ำม่ำนะบางคนเนี่ย ดูมีความสุขนะ อยู่ใกล้ ถ้า ถ้าได้ใกล้ชิดจะมีความสุขมาก เวลาที่คุณ อาจจะมีช่วงที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน ภาระหน้าที่ คุณก็จะมีพลังงานแบบชิลๆไหม อืม ไปกินข้าวกัน ไอ้ทำอะไรกินกันไหมวันนี้ ได้ใจ ได้ใจผู้คนรอบข้าง บางทีแค่ยิ้มก็ ส่งพลังงานนี้ให้ผู้คนรอบๆแล้วอะ ชอบเวลาคุณยิ้มหรือเปล่านะคะ เห็นคุณแบบตึงเครียด เคร่งเครียด โฟกัส อย่างเงี้ย ก็ว่าชอบแล้วนะ แต่ว่าเวลาที่คุณ เฮ้ย เสร็จละงานฉัน อย่างเงี้ย ยิ้ม รอยยิ้มคุณน่าจะน่ารักนะ อืม นั่นแหละเขาชอบนะคะ Judgment Judgment มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนคนถูกชะตากันอะ มันเหมือนคนเข้ามาทำให้ พวกเขาต้อง ได้เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยน mindset ตัวเองอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่เป็นไปในทิศทางที่ดีที่ถูกที่ใช่นะ คุณเข้ามาในชีวิตพวกเขาแล้วทำให้พวกเขาตื่นรู้อะไรบางอย่าง ไปปลุกเขา เฮ้ย เปลี่ยนตัวเองบ้างนะ เฮ้ย ลอง ลองทำแบบนี้ดูดิ หรือไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแค่คุณลงมือ เพียงแค่คุณจัดการนู่นนี่นั่น เพียงแค่คุณ ทำให้มันสำเร็จผลให้เกิดผลลัพธ์ที่แบบว้าวออกมา มันก็สามารถดึงให้พวกเขารู้สึกตื่นเองได้นะ เฮ้ย ฉันต้องทำอะไรแล้วแหละ ฉันต้องพัฒนา ฉันต้องรีบ ฉันต้องเดี๋ยวนี้ อย่างเงี้ย พลังงานของคุณมันไปทำให้พวกเขา เปลี่ยน mindset ตัวเองอะ เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ เฮ้ย บทนี้ไม่เหมาะกับเรานะ อืม ลองเปลี่ยนไปเล่นบทอื่นดีไหม อย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครอะ <laughs> คุณเป็นคนที่ถ้าฉัน ถ้า ถ้าฉันไม่ผิดอะ คือถ้า ถ้ามันไม่จริง ถ้ามันไม่ใช่ฉัน ถ้าฉันไม่ได้ทำ ฉันต้องพิสูจน์ อืม กล้าหาญ แม้จะยืนอยู่คนเดียว แม้จะอยู่ฝั่งนี้คนเดียวก็ตาม แต่ไม่ใช่พลังงานที่แบบฟาดฟัน ดื้อ ลุย ดุ ขอเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายคนเดียวไม่ใช่ แต่จะเป็นพลังงานแบบยืนกราน ฉันไม่ได้เอาไป ฉันไม่ได้ทำ ต้องพิสูจน์ นะ คนจริง ไม่กลัวสงครามนะ แต่จะเป็นสงครามเย็น สงครามเงียบหรือเปล่านะ ไม่ใช้อาวุธนะ แต่จะใช้มันสมองเงียบๆนะคะในการรบอะ <laughs> สิบไม้ สามารถที่จะ ทำอะไรได้หลายอย่างในคนเดียวอะมีความสามารถหลายด้าน มีพลังของ ความเก่ง เก่งที่แบบว่าไม่ใช่เก่งอย่างเดียว ขอให้เชี่ยวชาญเถอะจะเกิดผลนะ น่าจะเชี่ยวชาญสักสิบอย่างเก้าอย่างสิบอย่างด้วยมั้งเนี่ย อืม วาดรูปได้ ร้องเพลงเก่ง ทำอาหารอร่อย ทำขนมก็ได้ จะเอาขนมแบบไหน ขนมสากลหรือขนม ไทยขนมพื้นบ้าน นะ ปลูกต้นไม้ได้ สามารถไป เอ่อ ประนีประนอมให้ข้างบ้านได้ เป็นที่รักอย่างเงี้ย ทำงานเกี่ยวกับเอกสารก็ได้ด้วย เล่นกีฬาก็เก่งด้วยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคุณจะอย่างเงี้ย เป็นเสร็จในผู้เดียวอ่ะ ก็ The Magician อ่ะ ก็เก่งเยอะอ่ะ เนี่ยประทับใจอ่ะ คนรอบข้างอ่ะ ชอบ ใครจะไม่ชอบคนเก่งแถมพึ่งพาได้ด้วยนะแปดเหรียญน่ะ เป็นที่พึ่งของพวกเขา มีคนขยันอย่างคุณสักหนึ่งคนก็เหมือนกับมีสิบคนภายในกลุ่มแล้ว <laughs> เหมาหมดนะ เหมาหมดคนเดียว คน enjoy ด้วยนะ มีความสุขที่ได้ทำ อืม ก็น่ารักไหมล่ะ ใครจะกล้าคือคนมีแต่คนเขาอยากจะปกป้องคุณ เสียคุณไปไม่ได้นะงานเนี้ย เสียไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ ไม่คิดร้ายกับใคร ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองเก่ง แล้วก็ทำได้หลายอย่าง มีความสุขกับภาระหน้าที่ใครจะไม่ชอบ แล้วก็เป็นคนที่ เห็นไหมเป็นคิงไม้ เป็น The Magician ที่ เอ่อ ไม่ได้วางตัวที่จะเป็นจุดสนใจเลย เนี่ย คิงไม้ที่อยู่บนกรวดหินดินทรายนะ The Magician ที่แต่งตัวแบบบ้าๆบอๆ <laughs> บางคน ขอให้มีกาแฟถ้วยเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องเลิศหรูอะไรนะ เพราะว่าชีวิตมันต้องมีกาแฟเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ มันมีวินัยอยู่แล้ว แต่มันต้องขออะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะ มันจะไป drive ด้วยกันแล้วมีความสุขมากเลยนะ The Star เนี่ยเป็น The Star เป็นคนเก่ง เป็นคนโดดเด่น แต่ก็ อยู่กับสิงสาราสัตว์ เลี้ยงผีเสื้อ อย่างเงี้ย เออ เลี้ยงตัวหมอน ทำผ้าไหม อย่างเงี้ย เป็นงานอดิเรกก็ว่ากันไป ใช้ชีวิตแบบโคตรจะอิสระ แล้วแถมยังเก่งด้วยนะ เก่งแบบอิสระ เป็นที่พึ่งพาได้อะ The Chariot อ๋อ ก็เวลาที่ไปงานนะ เอ่อ ถูกเชิญไปงานเลี้ยงก็จะ จากที่แบบเป็น The Magician ที่แต่งตัวอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่พอ เป็นงานที่ต้องใช้กาลเทศะบ้าง การแต่งตัวให้เกียรติ ก็จัดเต็มนะ ดูคนละคนไปเลยอ่ะ มันก็น่าทึ่งอยู่อ่ะ เปลี่ยนโหมด ทรงพลัง จากอะไรก็ได้สบายๆ กลับมาเป็นความทรงพลังแต่ว่าเพราะเพราะหน้าที่ซะมากกว่า หน้าที่ที่ต้องทำ การที่จะหากบางทีเราต้องมีความทรงพลังเพื่อที่จะดิวกับอะไรมันง่ายนะคะ หากเป็นผู้ที่รักษากฎหมายบ้านเมือง จะไปหน่อมแนมกับผู้ต้องหาก็ไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ยเลย ชอบตรงนี้แหละนะเปลี่ยนโหมดตัวเอง transform transform สัก หนึ่งวัน <laughs> เรียก transform ได้ไหม ไม่อะขอเป็นเปลี่ยนโหมดซะดีกว่า เปลี่ยนไปใส่อีกมงกุฎหนึ่งเปลี่ยนบทบาทสักเล็กน้อย เจ็ดดาบเป็นคนที่รู้เท่าทันแผนการนะคะ รู้เท่าทันเกม สี่ถ้วยไม่อะไรกับใครอ่ะ บทบาทก็คือบทบาทชีวิตจริง จะไม่อะไรกับใครเลย ไม่ยุ่งไม่เอาไม่อะไรขอชิวๆขอชาร์จแบตอยู่กับตัวเอง เขาประทับใจคุณไม่ต้องการใครมาห้อมล้อมไม่ต้องการให้ใครมาเอาอกเอาใจ เป็นพลังงานที่สามารถ The Chariot เนี่ยจากสบายๆนะเป็นพลังงานที่สามารถ สร้างพลัง ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไม่ใช่คนขี้อาย เผลอๆคนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณน่าปกป้องนะ อยากจะเข้ามาดูแลคุณมาช่วยเหลือมาเกื้อกูล แต่กลายเป็นว่าพอแปลงร่างเป็น The Chariot ในไพ่สำรับนี้ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันเดินเองไม่ต้องมีผู้ติดตามฉันไปเองฉันได้นะฉันมั่นใจพอ ฉันรู้ การวางตัวในสังคมดีทั้งๆที่ก็ไม่ได้ชอบเนี่ยคุณมองดิ คนที่สี่ถ้วยเนี่ยไม่ได้ชอบการเข้าสังคมอะไรเท่าไหร่เลยนะ แต่กลับวางตัวแล้วมันฮือฮามากอะถ้าไปในงานไหนเหมือนสตาร์ เธอมีมุมนี้ด้วยเหรอ อยู่บ้านเธอ กินข้าวจ้วงเอาจ้วงเอานั่นคือการที่เราต้องมีอะไรหลายๆอย่างทำอย่างสิบไม้ใช่ไหมคะไม่ได้ให้ เ, เวลากับการ การ ไม่ต้องไปรักษามารยาทอะไรมากมายนะ บางคนอาจจะใช้มือกินด้วยซ้ำนะคะขนมจีนอย่างเงี้ยอร่อย แต่พอไปงานปุ๊บ มันต้องมีจิบอ่ะเออการที่แบบจับแก้วไวน์ยังไง <laughs> ต้องชงยังไงต้องร่อนแก้วไวน์ยังไงจิบเบาๆเงี้ยเฮ้ยเธอมีมุมนี้ด้วยเฮ้ยน่ารักดีอ่ะเจ็ดดาวออกมาฉันก็รู้ฉัน วางเป็นคนมีแผนน่ะเป็นคนมีแผนการดำเนินชีวิตเป็นคนวางตัวได้ในทุกจุดในสังคมแต่จริงๆแล้วแค่เป็นคนที่ ไม่ได้อยากจะมีบทบาทอะไรมากมายเลยแค่ทำหน้าที่ของแต่ละวันให้มัน บกพร่องน้อยที่สุดหรือไม่บกพร่องเลยมันจะดีมากแค่นั้นเองอย่างเงี้ยเขามองคุณแบบนี้หรือเปล่าล่ะคุณเป็นแบบนี้ไหมอ่ะอืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ การไพ่แบบบ้านๆนะคะ แต่เดี๋ยวก็คงจะแบบมีแนว แนวเรียกว่าแนวสับสูงมาเป็นบางครั้งบางครานะคะ แต่ว่าต้องนั่งอ่านแล้วก็ จดไว้บ้างว่าจะพูดอะไรยังไงนะ แต่ว่าถ้าแนวบ้านๆก็จะไหลออกไปอย่างนี้แหละนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการ กดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ